คุณสมบัติของการเป็นนาย กำหนดลำดับความสำคัญให้เป็น คงเป็นเรื่องยากหากเราจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงไปพร้อมกันในคราวเดียว นายที่แท้จริงจะต้องรู้ว่าจะให้ความสำคัญกับงานใดก่อน จะเริ่มจากงานใดก่อน หรืองานใดรอได้ ผู้นำต้องเรียนรู้การวางแผนและการกำหนดลำดับความสำคัญที่เหมาะสมได้ เพราะหากไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญได้ ก็อาจเกิดปัญหาต่างๆตามมา เช่น เป็นความยากลำบากที่เราจะเน้นความสำคัญไปที่งานเพียงไม่กี่อย่าง รวมทั้งการต้องสื่อสาร และทำความเข้าใจในสิ่งที่สำคัญให้ทราบทั่วทั้งองค์กร และผู้นำอาจมุ่งเน้นสิ่งสำคัญผิดเรื่อง หรืออาจจะไม่มั่นใจเรื่องใดควรจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ผู้นำมักจะมีปัญหาว่าเมื่อต้องเลือกความสำคัญ จะเกิดอาการรักพี่เสียดายน้อง หากมองในระดับการทำงานของบุคคล เมื่อเราสามารถกำหนดลำดับความสำคัญของงานได้ นอกจากจะทำให้การทำงานราบรื่น และเกิดประสิทธิผลอย่างเต็มที่แล้ว ผลงานที่ออกมาก็มักมีคุณภาพด้วย แต่หากเป็นไปในแง่ของการวางแผน หากเราสามารถกำหนดลำดับความสำคัญที่เหมาะสมได้ เราก็สามารถวางแผนกลยุทธ์การทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้หลักสำคัญอีกประการคือ เราจะต้องสามารถสื่อสารเรื่องที่สำคัญให้แก่ผู้อื่นได้ทราบด้วย ขอกำลังใจด้วยการแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ